อ่านะฮะ เจอกันอีกแล้วนะฮะ เอ่อ ก็เมื่อวานก็ลงคลิปไปให้ดูมาบ้างแล้วนะฮะ ก็ เออ ก็ได้ผลตอบรับก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ก็ เออ ช่างฮะ ก็เมื่อคืนนะฮะ ก็ เอ้ย เมื่อวานนะ ก็คือ ยืนยืนอยู่เงี้ย อ๋อ สร้างใหม่ดีกว่า ก็เมื่อ เมื่อวานนะฮะ ก็คือยืนยืน ยืนยืนอยู่อะ ก็เสร็จปุ๊บ มาเลย ยังไม่ได้ทำอะไรเลย ก็ยืนปุ๊บ creeper ฮะ มาเลยฮะ ไปคุยกับพี่แป๊บเดียวฮะ ลง ตั้มมาเลย ยอด creeper นี่เป็นตัวอะไรที่อันตรายมากฮะ ในเกมนี้ อ่ะ ในเกมนี้นะฮะ monster monster จะมีอยู่กี่ตัว หนึ่งแมงมุม สอง creeper สามซอมบี้ สี่ skeleton เอ่อ โอ้ กองทรายอีกแล้ว เฮ้ย เป็นอะไรกับกองทรายวะเนี่ย จริง อ่า งั้นเรามา เอ่อ แคสเกาะร้างกันดีกว่านะฮะ เก็บ เก็บไว้ยืนเคารพธงชาติ <laughs> หลายงงนะงงอีก อะไรเคารพธงชาติอะไร เนี่ยครับ พอมัน เนี่ยฮะ พอมันโตเงี้ยฮะ พอเราไปยืนใกล้ๆมันฮะ จึ๊ก อู้ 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 ร้องฮะ มันร้องเสร็จแล้วก็ เลือดเราก็จะ จะลดจนหมดตัวนะฮะ พอเราหมดตัวพอไปเกิดใหม่ก็ เออ มันก็จะได้เลือดมาเต็มนะฮะ ก็ขอเรียกว่าเป็นการเคารพธงชาติแล้วกัน พอดีไป เออ พอดีไปเจอของพี่เขามาด้วยแหละ เนี่ย คิดว่า เออ ตรงเนี้ย เนี่ย คิดว่าเรามาแคสเกาะร้างกันดีกว่านะฮะ ตรงนู้น จะพยายามไม่ไปนะ แต่ถ้า แต่ถ้าโชค โชคร้ายจริงๆอ่ะ เออ น่าจะไป เนี่ย มีต้นไม้ให้ต้นนึง มี เอ่อ ทราย มีดินให้นิดหน่อย อืม ก็มี เออ ให้พออยู่พอกิน เกมนี้นะฮะ ถ้า ถ้าขาดไม้นี่คือ พูดได้คำเดียว ถ้า ถ้าขาดไม้นี่ก็จบฮะชีวิต ถ้าเกมนี้ไม่มีไม้ก็โอ้ เนี่ยฮะ ก็ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะฮะ ก็ เรามาเป็นแบบเกาะล้างนะฮะ ก็คือ เนี่ยน้ำ น้ำจะอยู่นู่นนะ น้ำอยู่นี่นู่นนะ ใช้น้ำทีหนึ่งนี่สุดยอดเลย อ่านะฮะ ตอน ตอนแรกที่เรา ถ้าเรามีต้นไม้น้อยอย่างนี้ก็ ตอนแรกให้แนะนำให้ทุบใบนะฮะ แล้วเราก็จะ ไม่ต้องทุบแล้วกัน ก็ทุบต้นไม้เลยดีกว่า ต้นไม้เนี่ยฮะ มันก็จะ เอ่อ แบบเป็น เอ่อ เนี่ย เป็นบล็อกสี่เหลี่ยมเงี้ย ก็หลายคนอาจจะรู้แล้วฮะ เพราะ พอได้มาอย่างนี้ก็ โอ้โห นะ เอาสองอันก็พอละ เหลือไว้ทำ ประโยชน์ส่วนตัว นี่ฮะ Crafting table โอ้ ต้นอ่อน ต้นอ่อน เนี่ย พอ พอได้ต้นอ่อนมาเนี่ย เราก็จะ เอาปลูกนะ ถ้า ก็คือ เออ มันก็จะโตนะฮะ ต้นอ่อน ปลูกเยอะๆเลยนะฮะ อ่า นะฮะ แล้ว อาจจะถามอีก โอ้ ถ้าอยู่อย่างนี้ ไม่มีหมูไม่มีแกะมาให้อะไรเลยเหรอ เนี่ยฮะ ก็ถ้าเรามีตรงเนี้ย เนี่ย มีหญ้าอย่างเงี้ยฮะ เดี๋ยวหมูหมากาไก่กงอะไร มันก็จะมาเกิดหมดนะฮะ ตอนนี้เกียร์ทรายให้เรียบก่อนนะฮะ ก็ตามจริงก็ตอนแรกก็อยากจะไม่ได้ไม่อยากจะทำก่อร้างหรอกฮะ ก็ มัน มันเหตุสุดวิสัยนะ ก็คือเห็นเออมันน่าจะเหมาะ มันเหมาะดีที่จะทำก่อร้างก็เออ อืมนะฮะ ดูฮะ ใบไม้ลอย ใบไม้ก็เป็นสี่เหลี่ยม แตกแตก แกะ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  อะไรเนี่ย โอ้ยเช็ค แม่ แกะแกะ แกะแกะแกะ แกะ เนี่ย ก็คือแกะเนี่ยจะจำเป็นนะฮะ งงอีกแกะสำคัญยังไง แกะเอาไว้ทำเตียงนอนฮะ ก็คือ ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยฮะ เราจะมองไม่เห็นอะไรเลยนะฮะ ถ้าเราไม่มีคบเพลิง ก็คลิปแรกก็ลืมบอกไปนะฮะว่า คบเพลิงเนี่ย ใช้ถ่าน แล้วก็สติ๊กเอามาทำนะ ก็คือถ้าได้ถ่านแล้วก็สติ๊กมาเนี่ย ทำเป็นคบเพลิงใช่ไหม จุ๊บ วางไว้ก่อนนะฮะ ฝากไว้ก่อน พอทำเป็นคบเพลิงใช่ป่ะ มันก็จะสว่างใช่ไหม แต่พอแต่เนี้ยสว่างเนี่ย เออ เราจะไปไหนก็เออไม่ได้อีกอะ ก็คือเราต้องทำให้มันแบบ ยังไง ดู นี่ขึ้นมาหน่อย ก็คือถ้าถ้าเรามีเตียงเนี้ย เราไม่ต้องรอให้มันเช้าไงฮะ ก็คือเรานอนปุ๊บ แป๊บหนึ่งนะฮะ มีคนเช็ค มีคน เฟซบุ๊ก มานะ แป๊บหนึ่ง ใครครับ ใครวะ วัชราภา ใครไม่รู้นะฮะ ไม่รู้จัก เออ กลับมาต่อนะฮะ ก็เอาตัวคาวางไว้ก่อนกัน วางตรงนี้ มาจะจะพยายามไม่ใช้นะ เพื่อความประหยัดนะ จึ๊บ โอ้ มี อ๋อ อี ไอ บ้า เอ่อ เอ่อ ที่ขุดนี้ก่อนแล้วกันนะฮะ มีไหนวะ อ๋อ ไม่รู้จัก โอ้ย ตอนแรก สิ่งที่สำคัญของเรานะฮะ คือนี่เลย หิน โชคดีนะเนี่ย เราไม่ต้องขุดลงไปลึกๆ เดี๋ยวไปบอกเขาก่อนนะครับว่าเราอัดคลิปอยู่ว่า เออ แล้วจะได้ไม่ รบกวนอีก เดี๋ยวมัน แหลกกระจุยฮะ อ๋อแหลก ถ้า ถ้าแหลกขออภัยด้วยนะฮะ ก็ ไม่ตั้ง ไม่ได้ตั้งใจให้มันแหลกหรอก ก็มันแหลกเองตามธรรมชาติของมันนะฮะ ก็ อยู่ที่เน็ตโคโลของผมด้วยฮะ โอ้ยแหลก โอ้ย เอ้ย ซ้าย ซ้าย บ้า เพิ่งจะรู้นะเนี่ยว่าซ้ายทำอย่างนี้แล้วเนี่ย เมื่อกี้ที่มีคน อ่า แชท Facebook มานะ ก็ไม่รู้จักอะฮะ ก็ เขาบอกว่าเขาชื่อเมย์นะฮะ ผมก็ไม่รู้จักเขาอะฮะ ก็อยู่ดีๆก็มาบอก ไอดีจ้าไม่เล่นเรา อะไรประมาณนี้ โอ้ ผมก็ไม่รู้จักเขานะฮะ กดไปกดไป หลายคนอาจจะบอกโอ้ยแล้วจะเอาไปทำไม ทรายน่ะ ทรายนี่แบบมีประโยชน์นะฮะ จะบอกว่าทรายเออที่เมื่อกี้ที่มันหล่นทับเราแล้ว โอ้ย มีประโยชน์แล้ว เอาไปทำไร มีประโยชน์นะทรายนี่ มีประโยชน์กับใครบางคนอีก เอ้ย ไม่ได้พูดโดนใครนะ โอ้ นี่ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยมืดซะแล้ว บ้า เนี่ยพอมืดจะมีคิตตันสกิลเตอร์ เอ้ย คิปเปอร์สกิลตัน เออ โอ้ ลิ้นพันนะโทษที เออ ลิ้นพัน ก็คัดเท่านี้ก่อนนะฮะ